สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของอาวุธชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เป็นอาวุธในสมัยใหม่แต่อย่างใดเพราะเราเนี่ยก็ได้ทำอาวุธนะครับรถถังเครื่องบินต่างๆนานาของยุคใหม่เนี่ยกันมามากมายแล้ว มีคนเนี่ยนะครับถามผมว่าพี่เจษเมื่อไหร่จะทำเรื่องราวของโลกยุคกลาง โลกยุคโบราณบ้าง ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็เพิ่งได้ไปย้อนดูหนังเรื่องหนึ่งมานะครับนั่นก็คือเรื่อง Kingdom of Heaven นั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นช่วงเหตุการณ์ก่อนเกิดสงครามครูเสดครั้งที่ 3 นั่นเอง เราจะได้เห็นนะครับผมอาวุธชนิดหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อเอาไว้ใช้พิชิตเมืองหรือปราสาทที่มีกำแพงขนาดใหญ่ สิ่งนั้นเนี่ยนะครับผมมันคือ Siege Tower หรือว่าหอรบนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยแหละครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเจ้าหอรบอันนี้กัน ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับผมจุดเริ่มต้นการใช้งานของมันจุดพีคนะครับผมจุดสูงสุดที่มันเนี่ยมีประโยชน์มากๆ และจุดที่มันค่อยๆนะครับผมเสื่อมถอยและกลายเป็นอุปกรณ์ทางทหารที่ล้าสมัยไป ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับ Siege Tower เนี่ยนะครับหรือเราอาจจะเรียกอีกแบบว่า Breaching Tower เป็นอุปกรณ์ทางทหารนะครับผมที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้พิชิตนะครับผมกำแพงเมืองต่างๆ ที่มันเนี่ยมีความหนานะครับมีความแข็งแกร่ง มีความทนทาน ซึ่งหน้าที่ของมันเนี่ยนะครับผมจะมีอยู่ 2 อย่างหลักๆ ด้วยกันนั่นก็คือ 1 ใช้เพื่อเป็นสิ่งป้องกันสำหรับพลธนูและอาวุธระยะไกลอย่างอื่นนะครับผมในการโจมตีใส่กำแพงของศัตรู จากมุมที่สูงกว่าหรือเท่ากันกับ2เนี่ยนะครับมันถูกสร้างไว้เพื่อเป็นอุปกรณ์ปีนกำแพงสำหรับเหล่าทหารราบที่ใช้อาวุธระยะประชิดในการยึดและครอบครองกำแพงของศัตรู ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันถึงวิธีการใช้แบบละเอียดอีกที ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปรู้ประวัติของมันกันก่อนนะครับว่ามันเนี่ยถูกใช้ครั้งแรกในยุคสมัยไหน ซึ่งเรียกได้ว่านะครับผมการผลิตคิดค้น Siege Tower ออกมาเนี่ยมันเนี่ยถูกย้อนไปเมื่อนานมากๆเลยนะครับผมประมาณ 1,100 ปีก่อนคริสตกาลโดยอารยธรรมเก่าแก่นะครับผมอย่างอารยธรรมบาบิโลนและอารยธรรมแอสซีเรียนะครับในยุคนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยนะครับก็ได้มีการอยู่รวมเป็นกลุ่มเป็นสังคม มีการลงหลักปักฐานนะครับผมสร้างเมืองสร้างอาณาจักรของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่งที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องสังคมนั้นๆเนี่ยนะครับมันคือกำแพงเนี่ยแหละกำแพงเมืองกำแพงปราสาทได้ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งมันก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่ากำแพงเนี่ยคืออุปสรรคที่สำคัญที่สุดของผู้รุกราน และมันก็เป็นอย่างนั้นมาหลายพันปี จนถึงยุคที่มีการใช้ดินปืนเลยนะครับแล้วอย่างที่เราได้บอกไปว่าหนึ่งในเหตุผลที่มนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการพัฒนาอยู่เรื่อยๆเนี่ยเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าสงครามนะครับมนุษย์เนี่ยก็ต้องสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆมา เพื่อการป้องกันตัวเอง หรือการรุกรานชาวบ้านเขา และพอมีกำแพงเกิดขึ้นมาเนี่ยมนุษย์เนี่ยนะครับ ก็ต้องหาวิธีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละที่จะมาเอาชนะอุปสรรคกำแพงเหล่านี้ไปได้ก็เกิดวิธีต่างๆขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้บันไดพาดการทำลายกำแพงด้วยวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟการขุดอุโมงค์หรือว่าการกระทุ้งเนี่ยซึ่งบางทีวิธีเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ผลเจ้าหอรบหรือว่า Siege Tower เนี่ยจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้ซึ่งรูปแบบของหอรบเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาแตกต่างกันตามอารยธรรมตามช่วงเวลานะครับและตามเทคโนโลยีของยุคนั้นๆยกตัวอย่างเช่นทางอารยธรรมแอสซีเรียและอารยธรรมบาบิโลนเนี่ยจะมีหอรบที่หน้าตาคล้ายๆกันซึ่งหน้าที่หลักของมันเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับผมเป็นหอรบที่เอาไว้ส่งทหารราบขึ้นกำแพงศัตรูแต่ว่าเน้นให้การป้องกันนะครับผมพลธนูและอาจจะมีการติดไม้กระทุ้งมาด้วยเราจะเรียกมันว่า Assyrian Battering Ram นะครับหรืออย่างหอรบของฝั่งกรีกเนี่ยนะครับผมที่มีชื่อว่า Helepolis หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือ The Taker of Cities ซึ่งหอรบอันนี้เนี่ยนะครับผมมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเนี่ยเป็นหอรบขนาดใหญ่นะครับผมมีความสูงถึง 40 เมตร ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนะครับข้างในเนี่ยมีชั้นอยู่ถึง 9 ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีอาวุธ Siege Weapon ต่างๆเนี่ยอื่นติดอยู่อีกไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีดหินนะครับผมหรือว่าหน้าไม้ขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งทางฝั่งของเอเชียในยุคโบราณเนี่ยก็มีการใช้หอรบเหมือนกันนั่นก็คือนะครับผมราชวงศ์จีนต่างๆเพราะกำแพงของเมืองในอารยธรรมจีนโบราณต่างๆเนี่ยเราก็เห็นภาพกันถูกไหมว่ามันใหญ่มากๆมันสูงถ้าใช้บันไดปีนเนี่ยมันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่หอรบเนี่ยเลยถูกสร้างขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่ามีการใช้กันอย่างแพร่หลายและใช้กันมาเป็นเวลาหลายร้อยจนถึงพันๆปีเลยจนมาในช่วงที่เรียกได้ว่าพีคมากๆของการใช้หอรบเลยนะครับผมมันคือช่วง Medieval Age หรือว่าช่วงยุคกลางเนี่ยแหละในยุโรปเนี่ยอาณาจักรต่างๆฟิวดัลต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญนะครับผมกับการสร้างปราสาทเป็นอย่างมากเลยถูกไหมมีการสร้างปราสาทออกมาหลายขนาดหลายแบบมีทั้งแบบที่ใช้หินมีทั้งแบบที่ใช้ดินนะครับผมและก็มีทั้งแบบที่ใช้ไม้ทำให้เรียกได้ว่าถ้าเกิดไปที่ยุโรปในยุคนั้นเนี่ยหันไปทางไหนก็เจอแต่ปราสาทนะครับผมและในยุคกลางก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนี่ยว่าอาณาจักรต่างๆเนี่ยก็มีสงครามกันตลอดเวลาเลยนะครับเป็นช่วงของการขยายอำนาจการทำ Siege Warfare หรือว่าการล้อมยึดปราสาทเนี่ยนะครับผมมันจึงมีเกิดขึ้นในแทบจะทุกสงครามเลยนะครับซึ่งวิธีในการทำ Siege Warfare ในยุคกลางเนี่ยนะครับผมส่วนมากเนี่ยก็จะทำแบบเดียวกันนะก็คือ 1 เลยนะครับผมเอากองทหารกองทัพเนี่ยมาล้อมปราสาทล้อมเมืองที่เราต้องการจะยึดก่อนกันนะครับผมไม่ให้คนเนี่ยออกเข้าจากปราสาทนั้นๆไม่ให้ออกไปเพื่อหาเสบียงหาอาหารต่างๆเพื่อทำให้คนในปราสาทนั้นเนี่ยนะครับต้องบริโภคอาหารที่อยู่ใน granary หรือว่าอาหารที่ถูกเก็บสต็อกไว้ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะครับผมทางฝั่งผู้รุกรานเนี่ยก็ต้องเริ่มนะครับผมที่จะสร้างอุปกรณ์ในการยึดปราสาทต่างๆหรือว่า Siege Engine เนี่ยแหละครับก็ไม่ว่าจะเป็น Battering Ram หรือว่าไม้กระทุ้งการเริ่มต้นขุดอุโมงค์เพื่อไปทำลายโครงสร้างที่อยู่ใต้กำแพงการสร้างสิ่งป้องกันต่างๆสำหรับพลธนูไม่ว่าจะเป็นนะครับผมสนามเพลาะในยุคโบราณหรือว่า กำแพงไม้ palisade ซึ่งมันก็เป็นกำแพงไม้ที่มีรูให้พลธนูยิงสวนคนที่อยู่บนปราสาทนั่นแหละ การสร้างเครื่องดีดหินต่างๆนะครับผม trebuchet catapult และการสร้างหอรบหรือว่า Siege Tower เนี่ยแหละครับ ซึ่งการสร้าง Siege Tower ในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ใช่อะไรที่ง่ายและรวดเร็ว แถมมันยังต้องสร้างนะครับผมในค่ายของผู้รุกรานอีกด้วย มันจึงนะครับผมต้องใช้เวลาระดับหนึ่งในการสร้างหอรบที่มีความสูงเท่ากับหรือมากกว่ากำแพงปราสาทของศัตรู ซึ่งมันก็อาจใช้เวลาเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนๆเลยก็เป็นได้ นั่นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่นะครับทำไมการบุกยึดเมืองหรือว่า Siege Warfare ในยุคโบราณเนี่ยมันถึงกินเวลานานมากๆเลย และมันไม่ได้จบนะครับผมเป็นการโจมตีครั้งเดียวมันอาจจะมีการโจมตีเป็นระลอกระลอกเพื่อถ่วงเวลาให้ฝั่งป้องกันเนี่ยใช้เสบียงกินอาหารจนหมดนะครับผมทำให้พวกเขาเนี่ยอ่อนเรี่ยวอ่อนแรง ซึ่งไอ้ความที่ Siege Warfare เนี่ยนะครับผมมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยในยุคกลาง โดยเฉพาะนะครับผมอาณาจักรหรือ fiefdom ไหนก็ตามที่มีสงครามตลอดเวลาเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็จะพัฒนานะครับผมปราสาทของพวกเขาเพื่อจะป้องกัน Siege Tower เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมการสร้างปราสาทที่สูงขึ้น การสร้าง palisade wall ไว้ด้านบน เพื่อป้องกันการโจมตีจากพลธนู หรือว่าจากทหารราบที่อยู่บน Siege Tower หรือสำคัญที่สุดเลยนะครับผมศัตรูตัวฉกาจของ Siege Tower เลยเนี่ยมันคือการขุดคูเมืองครับการขุดคูรอบปราสาทเนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมเป็นอุปสรรคที่สำคัญที่สุดของ Siege Tower เลยเพราะ Siege Tower เนี่ยการใช้หลักๆในยุคกลางเนี่ยนะครับผมมันคือการให้ทหารเนี่ยดันหอรบที่ติดล้อนี้เนี่ยนะครับผมไปประชิดกำแพงเมืองของศัตรู ในขณะที่ในหอรบนี้เนี่ยก็มีทหารราบที่เตรียมพร้อมที่จะบุกเข้าตีประชิดข้ามกำแพงของศัตรูไปเนี่ยด้านบนของหอรบเนี่ยนะครับก็มักจะมีพลธนูหรือว่าเครื่องดีดหินเนี่ยติดอยู่เพื่อสนับสนุนการโจมตีของทหารราบ การมีคูเมืองคูปราสาทเนี่ยมันจะทำให้หอรบเนี่ยนะครับผมไม่สามารถถูกเข็นไปประชิดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้หอรบในกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการถมคูเมืองก่อนนะครับผมก็จะยิ่งทำให้การล้อมเมืองเนี่ยยิ่งนานเข้าไปอีก ซึ่งก็เรียกได้ว่าเนี่ยการใช้หอรบในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ อาจจะมีประสิทธิภาพมากน้อยเนี่ยตามสถานการณ์ตอนนั้นนะครับผมว่ากำลังเจอกับปราสาทประเภทไหน ภูมิประเทศแบบไหนและฝั่งป้องกันเนี่ยมีอาวุธอะไรบ้าง อย่างบางทีเนี่ยนะครับผมก็มีการใช้เครื่องดีดหินเนี่ยยิงใส่ Siege Tower โดยตรงเลย เพราะว่า Siege Tower เนี่ยมันก็เป็นเป้าหมายขนาดใหญ่ หรือไม่ก็เป็นการยิงธนูไฟนะครับผมก็อาจทำให้หอรบเนี่ยได้รับความเสียหายและไหม้ได้ ซึ่งก็มีการแก้มือกลับกันไปกลับกันมานะครับผมมีการเอาหนังสัตว์แบบสดๆเนี่ยมาติดไว้ตาม Siege Tower มันจะได้ไม่ไหม้แต่ว่ายุคที่ Siege Tower เนี่ยนะครับผมมันเริ่มจะหมดประโยชน์จริงๆเนี่ยมันก็คือยุคที่ดินปืนเนี่ยนะครับผมเริ่มจะมีบทบาทเข้ามาในการรบแล้ว คือเรียกได้ว่าดินปืนเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยของโลกทางการทหารที่มันทำให้นะครับการรบแบบเก่าเนี่ยมันวิวัฒนาการมากลายมาเป็นการรบแบบ modern อย่างแรกเลยพอมีดินปืนแล้วเนี่ยสิ่งที่มันตามมาเนี่ยนะครับผมมันก็คือ ปืนใหญ่นะครับผมปืนใหญ่ขนาดต่างๆเนี่ยก็ได้ถูกวิจัยวิวัฒนาการผ่านกาลเวลามาเรื่อยๆซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่มันมีประสิทธิภาพมากพอในการที่จะทำลายกำแพงไม่ว่าจะขนาดไหนก็ตามเนี่ยกำแพงเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมมันก็เริ่มจะหมดคุณค่าไปถูกไหมเมื่อการใช้งานของกำแพงเนี่ยลดลงลดลงลดลง Siege Tower ที่ถูกออกแบบมาให้พิชิตกำแพงเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องถูกใช้งานอีกต่อไปมันเลยค่อยๆหายไปตามกาลเวลานะครับแต่มันก็มีอยู่นะการใช้งานร่วมกันของ Siege Tower กับดินปืนเนี่ยยกตัวอย่างใกล้ๆตัวเลยนะครับผมนั่นก็คือการบุกล้อมกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1โดยบุเรงนองเนี่ยมันก็เป็นช่วงเดียวกันเลยที่เริ่มมีการใช้ปืนใหญ่เนี่ยนะครับเข้ามาทำการสงครามด้วยแต่ว่ากำแพงเมืองเนี่ยมันก็ยังมีอยู่และก็เป็นกำแพงเมืองที่แข็งแกร่งมากๆเลยปืนใหญ่ในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมมันไม่มีอานุภาพที่รุนแรงมากพอที่จะทำลายกำแพงเมืองอยุธยาได้บวกกับอยุธยาเนี่ยนะครับผมก็มีคูเมืองอยู่รอบเลยถูกไหมหอรบที่บุเรงนองปลูกขึ้นมาเนี่ยมันจึงไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทหารของเขาเนี่ยปีนข้ามกำแพงไปนะครับผมแต่มันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเพิ่มความได้เปรียบในการใช้ปืนใหญ่ของเขาเพราะเรียกได้ว่าในยุคนั้นเนี่ยที่ตั้งของปืนใหญ่เนี่ยมันก็มีผลสำคัญต่อการยิงเป็นอย่างมากเลยถูกไหมฝั่งผู้รุกรานเนี่ยนะครับก็ต้องตั้งปืนใหญ่ไว้กับพื้นฝั่งฝ่ายตั้งรับเนี่ยนะครับผมก็มีปืนใหญ่อยู่บนกำแพงบวกกับมีการป้องกันที่แน่นหนากว่าเพราะฉะนั้นปืนใหญ่ที่อยู่บนกำแพงเนี่ยนะครับผมก็ต้องได้เปรียบกว่าอยู่แล้วบุเรงนองเนี่ยจึงสั่งให้นะครับผมเอาปืนใหญ่ขนาดเล็กเนี่ยที่เป็นปืนใหญ่ประเภทปืนใหญ่แคมเรือหรือว่าปืนใหญ่ที่เล็กกว่าเอาไปตั้งเทินนะครับผมอยู่บนหอต้นตาลเนี่ยเพื่อที่จะใช้ในการโจมตีนะครับผมทหารที่อยู่อีกฝั่งของกำแพงไม่ได้เอาไว้ใช้โจมตีกำแพงโดยตรงยิงใส่อาคารบ้านเรือนต่างๆนะครับผมให้มันไหม้วอดวายจะสร้างความปั่นป่วนและสร้างประสิทธิภาพที่ดีกว่าการยิงกำแพงเมืองเป็นไหนๆนี่เนี่ยนะครับผมก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งในเหตุผลที่บุเรงนองเนี่ยสามารถพิชิตกรุงศรีอยุธยาได้นะครับเพราะกลยุทธ์ของเขาเนี่ยมันแตกต่างนะครับการใช้หอรบควบคู่กับปืนใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยในยุคนั้นก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราคัดสรรหามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันเป็นยังไงกันบ้างครับชอบไหมถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง History World ของเราด้วยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ